ค่ะกับสวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าขี้ผ้ารวยค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดกับพามาอยู่กับเจจอยค่ะพี่น้อง FC เจจอยอ่าอ่าหน้าเพิ่นก็อยู่นอกทงเนาะค่ะพี่น้อง FC แอดกับพาพี่น้อง FC อ่ามายามเพิ่นเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ค่ะเพิ่นก็ได้ตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้อง FC ค่ะเป็นตัวใดมื้อนี้ก็คือมารอติดตามรับชมรับฟังนำกันค่ะพี่น้อง FC ค่ะถ้าเขามาแล้วก็ขอกำลังใจกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮาค่ะ ทางช่องของเฮาก็เสนอเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้า6776เนาะค่ะพี่น้อง FC ก็เสียดายแอดบ่ได้มาค่ะพี่น้อง FC ก็มารอรับชมรับฟังนำกันค่ะอ่างวดนี้เนาะค่ะพี่น้อง FC
เนาะ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครั
ะ
ะ
บ จู่โจมมาครับผม
จู่โจมบ่ได้เตรียมตัวพี่น้องค่ะ สวัสดีแม่จ้อยเฮ็ดหยังน้อค่ะ
อืม ตัดหญ้าให้ควายนั่นแหล้ว
โอ้ค่ะ รอบที่แรกที่เฮามาไล่สดกันเนาะที่ว่าอันโพ่นปูบ่ค่ะ
อืม
ไอ้กุ้ยอะ
ปูปูหยังกว่าค่ะ ที่เพิ่นเอิ้นไอ้กุ้ยไอ้กุ้ยเพิ่นเอิ้นแม่นะ
ปู่ ปู่ย่านั่นล่ะ
พูนปูญาเนาะค่ะ
ปู่
อันเว้า
ปู่ทวด
FC เพิ่นอยากฟังเว้าให้ฟังอีกแม่เป็นหยังคือเพิ่นคืออันว่าแม่ไอ้กุ้ยไอ้กุ้ยเพิ่นว่า
อืมเด้
<laughs> เพิ่นอยากฟังอีก
เพิ่นศูนย์เพิ่นก็ว่าไอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย บ้านเราก็ว่าไอ้ห่า ไอ้ห่า
เออ
บักห่า บักห่า
โอ้แม่ว่าถ้าบ่ถือเลขสิไปหมางโพ้น
อืม โอ๊ยม้างแล้วล่ะ แต่งวดนั้นเพิ่นก็บอกอยู่ 90โอ๊ย
เออ เออ
งวดนั้นก็ออก05แหล้วเนาะ
ค่ะ
905
งวดที่แล้วนี่ได้หกเจ็ดเนาะเนาะ
ได้67
พลาดพลาดเนาะแม่จอย
กับเก้า กับ989ลอตเตอรี่
โอ
ลอตเตอรี่
้ได้หกเจ็ด
งวด วันนี้งวดนั้นได้บ่ล่ะ234เลขพี่กับน้อง
อืม เป็นเลขสูตรบ่ค่ะ
อ
หรือว่าจังไดื
ม
รถถูกลอตเตอรี่อยู่หั้นสามใบ
บอก
โอน
ที่
อืม
เลข
ว่าที่เจ๊บอกว่าเลขพี่กับน้องเนาะ
34 น่ะ นั่นล่ะ
เลขพี่ก็น้อง
34 น่ะ
โอ้
แต่เพิ่นบอก65 65บ่แม่น เพิ่นคืนมาบอกอีกเดะหั้น
อืม โอ้ย
ศูนย์หลายศูนย์หลาย05 05 05ซั้นโอ้
บ่ได้นำมือสุดท้าย
ก็เลยไปซื้อแต่
อืมวันสุดท้าย
อืม
นั่น
ถามทีมงานแล้วบอกตามตัวไม่เจอ
อืมโทรบ่รับว่าซั่นเด้อบ่กล้าเข้ามาค่ะบาดนี้
โตไม่รับ
เอาเราโทรมาก็บอกเราอยู่ว่า09ได้
อัน
เพิ่นบอกศูนย์เด้อ ก็เลยบอก09 5น่ะอาจสิเป็น05ก็ได้
ศูนย์เก้าศูนย์ห้างวดืที่ออกศูนย์ห้าเนาะ
อ ม
05แต่ก็ไปซื้อ90
อืม อืม
มันก็ออก 90
คือคือกันค่ะ <laughs> มักเก้าศูนย์คือกันงวดนั้น
วันนี้ก็ทันได้นั่นแล้ว เพราะว่ามันอยู่ใกล้
งวดนี้เพิ่นมาบอกแล้วบ่
บ่ทันได้ฝันนะ
บ่ฟันว่าหยัง
วันนี้เพราะวันอยู่ใกล้อยู่
ต้องรอใกล้ๆ
ทันได้อธิษฐานหาเพิ่น
โอ้ ต้องอธิษฐานหาปู่หายาก่อน
ต้องอธิษฐานเราเลเฮ็ดเลขได้แล้วเราก็จั่งค่อยอธิษฐานหาเพิ่น
อืม
อืม
ครับแล้วแล้วที่ว่าครูบาอาจารย์มาบอกเลขคือ แบบแบบไหนครับแม่จอย
โอ้ อั่นก็บ่รู้คือกันเพิ่นสิเป็นบางเที่ยเพิ่นก็เป็นหลวงปู่
โอ
เป็นพระพุท้ธเจ้า เป็นหลวงปู่แหวน เป็นหลวงปู่ โอ๊ยร้อน
เพิ่นมาในนิมิตบ่ค่ะเอ้า
มัน
ค่ะ
สิเป็นมาในรูปแบบของหลวงปู่ค่ะแต่ว่าเป็นหลวงปู่ที่รู้จักมีชื่อเสียงกะ
มีความฝัน อืม
มาบอกแฝงเขามามาเข้าฝันจังสี่เนาะค่ะ
อืม แม่น
งวดนี้อันเลขมักเจ๊จ้อยนี่ มีมีในใจยังค่ะ ตอนนี้
มันก็มีอยู่ แต่ว่ามันสิเป็นตัวใด
โอ้มักแล้ว
มันเป็นหกศูนย์กับหกแปด
หกศูนย์หกแปด
อืม
เป็นหยังคือมักตัวนี้ค่ะ
มันมันมันเฮ็ดได้ตัวนี้ มันตกได้ตัวนี้
เฮ็ดสูตรบ่ค่ะ
กะสูตร
ปาด
บางหั้นก็
มีสูตร
หกเจ็ด
งวดเมื่อกี้ก็หกเจ็ด
อ
หกเจ็ด
ืม
โอ้
เมื่อกี้เขาเลขสูตรจัง
เจ็ดกับอันเก้าแปดเพราะว่ามันมาหกกับเก้ามันกลับหัวกันก็เลยไปซื้อหกเจ็ดหกแปดแต่เอาลงล่าง
ๆ อืม
เพิ่นเฮ็ดบนล่างเพิ่นก็ได้ผู้เพิ่นมานั่งนำแต่กี้เนาะ
ต้องเอาบนล่างเนาะ
มันก็สิเป็นซั้นติ
ค่ะ ต้องเอาบนล่าง งวดนี้สิเป็นหกศูนย์หกแปด
วันนี้ นั่นล่ะ
แต่ว่าต้องใกล้ๆมือก่อนบ่ค่ะแม่จอย
ใกล้ๆมืออีก คือถ้าฝันเทียบก็งวดว่างหั้นฝันว่าได้ขี่ขี่เรือสุวรรณหงส์
อืม
กับผู้เฒ่า
ค่ะ
นั่นล่ะขี่เรือสุวรรณหงส์ไปข้ามฝั่งไสบุก็เลยซื้ออั่นหกแปดหกเจ็ดเอาลงล่าง
อืม
กับเก้าหนึ่งเก้าแปดก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่
อืม
ค่ะ
โอ้ซื้อหกเจ็ดหกแปดเก้าแปดงวดที่แล้วก็เขาอยู่ได้ละแม่จ้อยเขาอยู่ค่ะแต่ว่าเฮาหันบ่ได้อันนั้นเนาะบ่ได้เน้น
มันบ่มี เนี่ย แม่น งวดนั้นก็ อืม
ค่ะ งวดนี้คือข่าวข่าวก่อนเนาะค่ะ
หกศูนย์กับหก
หกศูนย์กับหกแปด
แปด แล้วก็สามแปด
ค่ะ อืมสามแปด
สามแปด
นั่นล่ะ
โอ้ยบังหัน เอาเพิ่มสามแปดพี่น้องจดไว้หกศูนย์หกแปดสามแปดคือมักน้ำอยู่
อืมสามแปด อืม ที่เน้นๆน่ะก็ให้คือหกแปดกับสามแปด
หกแปดก็สามแปด
อืม
โอ้ยมักน้ำอยู่ค่ะแม่จ่อย
หกแปดกับสามแปด
ตรงเลขกุญแจพอดี
แต่ก็สิกลับเอา
ตัวเน้นแม่นบ่คะเดี๋ยววงกลม
เน้นวงกลมไปหกแปดสามแปดอืม
กลับเอา บางเที่ยก็เป็นตัวกลับเนาะ
ค่ะ
แต่บางหั้นตรงเลยเด้หกเจ็ดหกเจ็ดกับหกแปด
บางหันหกเจ็ดตรงบ่อื้อแต่ผู้ถามเข้าไปในบ้านบ่แม่
อืม
<laughs> มือแต่ผู้ถามแม่จ่อย
อื้อต้องไปถาม
<laughs> ได้คักได้แน่บ่หันนั่นแอดมินบ่ได้มาเพราะว่าอันไปทำธุระอยู่อุบล
แล้วงวด
ก็เลยบ่ได้มาหาค่ะ
งวด
คุณแม่
นั่นล่ะ
มีมีเบอร์โทรติดต่อบ่คะนี่โทรได้บ่
ก็อยู่นำแตงโมหั่นล่ะ
อ๋อค่ะ
เบอร์โทรน่ะ
เพราะว่าก็ส่วนมากมีแต่รอเพิ่นโทรก่อนจั่งสิได้เข้ามาเนาะ
อืม
ค่ะจั่งใดก็
ถ้าบ่ว่างก็บ่ได้อยู่
โอ
ส่วนมาก้ไม่ค่อยว่างนะครับเนาะ
ค่ะ
ตัดหญ้าอะไรใ
นั่นล่ะ
ค่ะเอาค่ะ
ห้งัวให้นี่เนาะ
ติดต่อแอดมินเอาก็ได้เนาะซะเนาะ
อืม
ค่ะ บาดนี้ก็สิเป็น
แต่ให้เน้นให้เน้นหกนะ
เน้นหกวิ่งหก
ถ้าเน้นก็เน้นหกแปดกับหกศูนย์
หกแปดหกศูนย์
เพราะว่ามันมันควรจะเป็นหก
อืมหกศูนย์ก็เน้น
อืม
นั่นล่ะ
ศูนย์มันมันมันอยู่
ค่ะเน้นทั้งสามเลยพี่น้องหกศูนย์หกแปดสามแปดพี่น้อง
แต่ว่าหั้นให้เน้นหก แต่ว่าหั้น บอกเพิ่นเน้นหกเจ็ด
อืม
แต่ก็ไปซื้อล่างหลาย
บอกก็เน้นหกเจ็ดเจ้าของเด่นหน่อย
อืม
โอ้ค่ะ ถ้าเกิดว่า
นั่นล่ะ ใกล้ๆพุ่นล่ะ เพราะว่าทันได้ฝัน
เออ เวลาถือเลขจังสี่แม่จ้อยเลี้ยงปูพุ่มเพิ่นบ่ค่ะ ปูย่าเนี่ย
บ่บ่บ่เลี้ยงเดะถ้าเลี้ยงบัดเดียว คือเดือนหก
โอ้เป็นประจำปีเลยบ่ค่ะ
เลี้ยงเพิ่นประจำปี
ปีหนึงเลี้ยงเที่ยหนึง
ก็แม่น
บาดนี้ใกล้ฮอดมือละไปค่ะ มือเลี้ยง
อือฮึเนาะก็เดือนหกพู้นแหล้วลงนา
ลงหน้า
จ้า
เอิ้นเอิ้นแอดมินแหน่เด้ออยากมาร่วมบุญนำค่ะเอิ้นแหน่เด้อ
ถ้าอยากเฮ็ดบุญก็ถ้าถูกหลายก็เอาไปเฮ็ดอยู่วัด
อื
อื
เฮ็ดบุญหาเพิ่
ม
ม
น
ค่ะ
ครับ
เท่านั้น
ค่ะ
เพื่อนก็ไม่มาว่าไอ้กุ้ยไอ้กุ้ยนะครับ
บ่
อืม
บ่ได้มาว่า อันอันคนละอย่างอันนั้นน่ะ
โอ้
อันที่เพิ่นมาบอกนี่คือเป็นเพิ่นเป็นพระเป็นปู่เป็นชั้นสูง
โอ้เป็นพระ
โอ้
อ
ครับครับคนคนละอย่างเนาะ
ืมค่ะ
อืมเป็นปู่ขาว
เป็นพระ
เป็นหลวงปู่ขาว เป็นพระมาเลยล่ะ
อืม
ค่ะ ที่มาเขาฝันนี่บอกตลอด
อืม มาเข้าฝัน ถ้าเป็นพระมาเพิ่นก็สิบอกตรงๆเลย
อืมบาดนี้ถามเลยค่ะ
ครับ
แม่จ้อยนี่ สวดมนต์ประจำบ่ค่ะ
ฮ้วย ฟังอยู่อั่นโทรศัพท์นั่นล่ะ
ทุกวันเลย
โอ้ทุกวันค่ะ
ทุกเช้า
อืม
ตื่นขึ้น
อืมแต่พ่อเพิ่นมาหาเนาะ
อืมสวดอัน
ค่ะ
อันจบเบิดล่ะ จากจบจากอันบท
อืมสวดได้เบิดสุบท
นั่น
ค่ะขออนุญาตเขามาหาคุณแม่จ้อยอีกในเด้อค่ะ
จ้า นั่นล่ะตั่วคันว่างคันอยู่
ค่ะ
ครับ
ค่ะเอาสิมาจอบเอาดอกเซนค่ะนะ
ต้องถามคนนั้นก่อน
เดี๋ยวจะมาจอบเอาครับแม่
หาตัวยากอืม
เดี๋ยวนี้ถ้าแม่นมาก็บ่พ้อแหน่ว่าสิได้ขึ้นไปซื้อหัวอาหารมาให้ควาย
โอ
โอ้เก็บบ่พอ
เดี๋ยวบ่
้
หาตัวยากอีดีพี่น้อง
พ้อ อืม
ค่ะ ขอบคุณแม่จ้อยค่ะ
เพราะซั้นแล้วก็ได้ลงไปอยู่วัด
ครับ
ค่ะ
อืม
โดยมาก
ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่จ่อยค่ะพี่น้อง FC ค่ะหกศูนย์หกแปดแล้วก็สามแปดค่ะพี่น้อง FC ค่ะ เพิ่นก็เน้นให้ทั้งสามตัวเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้อง FC ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง FC
ขึ้นที่
อ่าแม่จ่อยค่ะ
จากเนาะแม่เนาะ
ตัวเลขแนวทางของเพิ่นค่ะ
ที่วงกลมไว้
ค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
กับหน้าจอไว้นะครับ
อ่า ค่ะทางช่องก็เสนอเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะค่ะ การตัดสินใจขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนำกันค่ะในคลิปนี้ ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนค่ะ มีโชคมีชัยสุขุสุขคนเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็จะขอลากันไปก่อนค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกราบสวัสดีค่ะ